ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเรามาทำความรู้จัก EV per EBITDA กันก่อนนะครับ EV per EBITDA เปรียบมูลค่ากิจการรวมกับกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อม และค่าจัดจำหน่ายครับ ค่า EV per EBITDA เนี่ยมักจะถูกใช้เพื่อปรับข้อจำกัดของ PE โดยเฉพาะในกรณีที่บริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิที่ต่ำหรือยังไม่มีเลย ซึ่งไม่ได้แปลว่าบริษัทนั้นเนี่ยไม่ดีนะครับ แต่อาจจะอยู่ในช่วงของการขยายการลงทุน มีค่าเสื่อมราคาสูงมากในช่วงแรก แต่ถ้ามองที่กระแสเงินสดหรือ EBITDA เนี่ยก็อาจจะยังเป็นบวกอยู่ ซึ่งสะท้อนได้ว่าสภาพคล่องของบริษัทนั้นนะยังคงดีอยู่ แม้กำไรจะยังไม่ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน และจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปครับ โดยทั่วไปเนี่ยหุ้นที่มี PE หรือ EV per EBITDA ต่ำเนี่ยมักจะถูกมองว่าไม่แพง แต่ยังไงก็แล้วแต่นักลงทุนต้องพิจารณาปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรนั้นเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวหรือไม่ งบดุลแข็งแกร่งพอหรือเปล่า กำไรที่เห็นว่าดีเนี่ยมีโอกาสกลายเป็นเงินสดได้จริงหรือเปล่า รวมถึง EBITDA ที่สูงเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากธุรกิจหลัก แต่อาจจะเกิดจากรายได้พิเศษ หรือรายได้ที่ไม่ได้เกิดซ้ำนะครับ และถึง EBITDA จะเป็นบวกสุดท้ายแล้ว บริษัทยังต้องมีกำไรสุทธิในที่สุดนะครับ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันจะกระทบฐานทุน และทำให้งบดุลอ่อนแอลงในระยะยาวครับ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ สมมุตินักลงทุนจะสนใจลงทุนใน 2 บริษัท โดยบริษัท A เนี่ยมี PE ที่ 10 เท่า และมี EV per EBITDA อยู่ที่ 6 เท่า เปรียบเทียบกับบริษัท B ที่มี PE ที่ 10 เท่าเท่ากัน แต่มี EV per EBITDA สูงถึง 12 เท่า นักลงทุนคิดว่าบริษัทไหนน่าสนใจมากกว่ากันครับ แม้ว่า PE ของทั้ง 2 บริษัทเนี่ยจะเท่ากัน แต่บริษัท B เนี่ยกลับใช้เงินลงทุนที่มากกว่า แต่สร้างผลตอบแทนจากการดำเนินการได้น้อยกว่า นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมนักลงทุนควรดู EV per EBITDA ประกอบการลงทุนด้วยครับ
แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับนักลงทุน